TK Read ห้องสมุดดิจิทัลของ TK Park ที่รวบรวม e-book e-magazine audio book และคอร์ส online ไว้ในที่ที่เดียวนะครับ อยู่ที่ไหนก็อ่านได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ผ่านอุปกรณ์มือถือ แท็บเล็ต แล้วก็ e-reader ในระบบ iOS และ Android นะครับ รวมถึงเว็บไซต์ read.tkpark.or.th ครับ TK Read เป็นห้องสมุดดิจิทัลที่เราจำลองการให้บริการของห้องสมุดจริงนะครับ มีการยืม คืน จอง อ่าน online สะดวกและเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนในยุคปัจจุบัน TK Read เราแบ่งสื่อออกเป็น 4 รูปแบบนะครับ ได้แก่ e-book e-magazine Audio Book และคอร์ส online ครับ คราวนี้เรามาดูฟีเจอร์หลักๆ ของการใช้งาน e-book กันดีกว่านะครับสำหรับการใช้งาน e-book นะครับ TK Read เรารองรับทั้ง EPUB แล้วก็ PDF ครับสำหรับการอ่าน e-book นะครับ TK Read เรามีฟังก์ชันอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ เช่น การเปลี่ยนหน้าจอให้เหมาะสมกับสภาพแสงของแต่ละที่นะครับ ทั้งโหมดปกติ โหมดถนอมสายตา โหมดสีเทา Night Mode สามารถเลือกเปิดหนังสือได้แบบแนวตั้งและแนวนอนนะครับ มีฟังก์ชันการจดบันทึกสำหรับคนที่ต้องการจดโน้ตลงไปในหนังสือสำหรับไฟล์ EPUB นะครับ สามารถย่อขยายและจัดระยะของฟอนต์ให้เหมาะสมกับขนาดหน้าจอของแต่ละอุปกรณ์ได้ด้วยครับ และสามารถเปลี่ยนฟอนต์ในการอ่านได้ถึง 6 รูปแบบ นอกจากนี้ไฟล์ EPUB ยังมีฟังก์ชันในการอ่านออกเสียงซึ่งเหมาะกับผู้พิการทางสายตาและบุคคลทั่วไปด้วยครับ
วิ่งมาไกลแสนไกลจนไม่รู้ว่าเป็นระยะทางเท่าไหร่
e-magazine จะมีนิตยสารและก็หนังสือพิมพ์ online จากหลากหลายสำนักพิมพ์ให้บริการอยู่ใน TK Read ครับสำหรับ Audio Book หรือหนังสือเสียงนะครับมีฟังก์ชันดังนี้นะครับ สามารถตั้งเวลาเปิดปิดได้สำหรับใครที่มีเวลาจำกัด หรือเหมาะกับการฟังก่อนนอนนะครับ สามารถ bookmark ตอนที่สำคัญไว้ได้ เพื่อที่จะได้กลับมาฟังอีกครั้ง หรือแม้จะปิดหน้าจอไปแล้ว Audio Book นี้ก็ยังเล่นต่อไปได้ครับ
สั่งไม่ได้ แถมยังไล่ออกไม่ได้อีกต่างหาก
สื่อสุดท้ายวิดีโอและคอร์ส online ก็จะมีฟังก์ชันต่างๆ เช่น สามารถปรับความละเอียดให้เหมาะสมกับความเร็วอินเทอร์เน็ต และยังสามารถส่งภาพขึ้นจอใหญ่ผ่าน AirPlay หรือว่า Google Chromecast ได้ด้วยครับ นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ใน TK Read ที่ทำให้การอ่านง่ายขึ้นด้วยครับ หมวดหนังสือสำหรับคุณที่จะคอยแนะนำหนังสือดีๆ ที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์การอ่านของแต่ละคน เชื่อมต่อการอ่านทุกอุปกรณ์อัตโนมัติ ให้กลับมาอ่านได้ต่อเนื่องแบบสบายๆไม่ติดขัด มีฟังก์ชันพร้อมยืม เหมาะสำหรับใครที่ไม่ต้องการรอคิว ก็สามารถกดปุ่มนี้และทำยืมได้เลย สามารถกดติดตามหนังสือ นักเขียนสำนักพิมพ์ และหมวดที่สนใจ เพื่อไม่ให้พลาดทุกการอัปเดต เก็บชั่วโมงการอ่านสะสมและหนังสือที่เคยอ่าน เพื่อให้ทราบสถิติการอ่านของตัวเองครับสำหรับ TK Read สามารถใช้บริการได้ฟรี เพียงแค่สมัครเป็น e-member ของ TK Park ใน application ครับสำหรับใครที่เป็นสมาชิก TK Park อยู่แล้ว สามารถใช้ username และ password เพื่อเข้าใช้บริการได้เลยครับ เพียงแค่คุณ online ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนหรือเมื่อไหร่ ก็สามารถอ่านและพัฒนาทักษะได้ เติมแรงบันดาลใจไปด้วยกันกับ TK Read เพื่อการเรียนรู้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด